I love you ไปกันละ ไปกันแค่นี้ สวัสดีค่ะพบกับพี่หอมในสเก็ตข่าวนะคะสเก็ตข่าวของเราวันนี้รวบรวม
รอบรอบรอบร่องแล้ว
ที่ที่ห้องกันรอบสองแหละค่ะแต่ว่ามาเนียนนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากี่รอบเลยแต่ว่าที่รู้กันคือ
อ่ารอบรอบร่องรอบร่อง อ่าอ่าอ่าใช่ รอบร่อง
รอบรอบแรกกันอีกหลังหนึ่งแต่ว่าที่เนียนคือที่เห็นในกล้องวงจรปิดนั้นสองรอบค่ะ
อ่า อ่าครับผมครับผม
ครั้งนี้เหตุเกิดขึ้นเมื่อใดครับ
อ่าวันอาทิตย์ค่ะเพราะว่าวันอาทิตย์นั่นคือซักผ้าแล้วก็มาตากค่ะ
ตันอ่าตัน
อืม
ซึ่งพอลุงเช้ากาว่าคือจะ
อยู่กัน อยู่ไหม
มาเอาผ้าไปอ่าเก็บซึ่งกาอาบน้ำกาจะแต่งตัวซึ่งเอาชุดชั้นในอะค่ะ
ไหม เต เออมาวัน เออเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวกลางบ้าน
หายไปกี่ตัวได้ครับ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเสื้อในอะตัวหนึงแต่ว่าอ่ากางเกงในอะคือไม่ทราบว่ากี่ตัวเพราะว่าตากไว้หลาย
มาติดปั๊มก่อน เออไม่ทำมือ
อืม
ตัวค่ะ
ครั้งนี้กี่ครั้งแล้ว
ครับ
ก็เป็นครั้งที่สองค่ะ
เดี๋ยวมา
ครั้งที่สองครั้งที่สองนี้บ้านเราโดนสองครั้งใช่ไหม
โดนสองครั้งค่ะ
อืม
แต่ว่าที่ว่าไม่ติดกล้องวงจรปิดก็คือไม่ไม่ไม่แน่ใจค่ะ
อืมอืม อืมอืม
ตอนนั้น
อืม
ไอ้ครั้งแรกดูรู้สึกว่า
มาสองเดือนแล้วแหละประมาณนั้นค่ะ
อ่าประมาณช่องเดือนกว่าๆอ่าจ่ายการการนี้ รอบสอง
รอบสองค่ะ
อ๋อนะครับประมาณช่วง น่าจะช่วง ผมผมว่าน่าจะเลยเอ่อเที่ยงเที่ยงคืนมาแล้วนะช่วงช่วงก่อนก่อนรอบนี้ ผมก็ไม่รู้ว่ารอบแน่แต่ว่าถ้าถ้าถ้าหากว่าคลิปต่อมันรอบรอบก่อน
จุดที่คนร้ายมาจอดรถตรงไหนครับ
เออน่าว่าจะมาแถวแถวนี้ครับน่าน่าจะแถวแถวนี้นะ
อืม
ตอนตอนนั้นคือปกติเรา เราก็ที่มานฝ่ายปกครองของเราก็มีทางผู้ช่วยทางสวัสดิ์กำนันก็หรือว่าไอ้จุดเอ่อรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านก็เขา ลาดตระเวนอยู่บางที่มัน ไอ้คือ ไอ้ไอ้ไอ้คนคนเหมานี่รู้สึกว่ามันก็น่าน่าจะ น่าจะรู้นะน่าน่าน่าจะรู้พื้นที่แต่ก็
ครับ
ส่วนมากมันจะจองนะครับ อืม
อืม
เอ่อจองจองบัตรในบัตรนั้น
คือที่
ไม่ กับผมในนามของฝ่ายปกครองนะครับอ่าการฝากเตือนพี่น้องชาวบ้านอ่าของเองทุกทุกฐานรวมโดยโดยเฉพาะของหมู่เทนะครับ ให้เอ่อเฝ้าระวัง เรื่องของอาชญากรรมนะครับเรื่องของการขโมย ตอนนี้รู้สึกกำลังฮิตคือขโมยชุดชั้นในของอ่าผู้หญิงนะครับ ก็ฝากเตือนประชาชนในพื้นที่ให้ช่วยกันดูแล ไม่ว่าเจ้าของหรือว่าคนบุคคลทั่วไปนะครับช่วยกันดูแล อ่าทรัพย์สินของตัวเองด้วยครับครับขอบคุณครับ
ถ้าใครมีเบาะแส ของคนร้ายนี้จะแจ้งได้ยังไงบ้างครับ
อ่าถ้าหากว่าใครมีเบาะแสของคนร้ายก็ช่วยกันดูแลสามารถแจ้งไปที่ อ่าผมนะครับอ่าผู้อ่าผู้ใหญ่ ประเสริฐนะครับศูนย์แปดหนึ่ง อ่าสองเจ็ดสามสองหนึ่งเจ็ดเก้า